โอเคอัดคลิปกลางกลางรายการโอเคกลางรายการ
โอ้ยวาดาบีอีแก่อีเหี้ย โอ้ยมึงกูจะ
เลิกเนาะ
อีเหี้ยมันจะมีคือเหี้ยมากก็สู
วงไอจีเอ็กแบบโลแบบติ่งแนทปาปาราปาปาปาราปาปาปาราปาปาไปวะ
ปะดาปาปาปะดาปาปาปะดา
นี่อย่างน้อยก็ได้คิว
ไซมอน
อ้าวเข้าวินโดว์เฉย
คนโลมากมีคนโลมาก
มึงพี่ลินเฮี้ยมาก
มึงมีคนโลมาก
มึงพี่ลินเฮี้ยมาก มึงพี่ลินเฮี้ยมากพี่ลินกะให้
จริงยิงเลยโอ้ย
มึงกูยิงไรเฟิลนะแต่มันโดดลงไปเองกูมีคลิปมีหลักฐาน กูมีหลักฐาน กูอัดคลิปอยู่
งงมึงตั้งใจให้เขายิงตกนั่นแหละอีควาย
งงเนาะ
เลิกเนาะ
งงงง
ควาย
ถ้ากูไม่ยิงมึงกระโดดลงเนาะโอเคเลิก เลิกโบยเนาะ
เอาเลยตบเลยตบตบ
เธออย่าขึ้นมาค่ะไม่รับต้อนรับก็เธอค่ะออกไป
งงเลิกเนาะ
สู้อีพีสู้
จะได้ปืนแดงอ่ะ
โอ้ยเขาจะตก
โตหน้ากูเลย
ต่อหน้าฉันเธอเดินติ๋วกี้ได้อย่างไร
เธอทำได้ไหม
โอเค
เกมแงงงอ่ะได้คิวส่งตัวแล้วอ่ะ
งงฮาบิไปได้เนาะจะมาเงาะแงะเงาะ งงเนาะฮันปี
พ่อก็คือวีนแมวละหนึ่ง
โอเค
แมวอยู่อยู่แต่กับหลัวพี่ลินใช่ปะเข้าใจฟิลเนาะ
ฟิลเดอะซันเนาะ
งง
แดดเหรอ
โอเค
มึงถ้ามีข้างบนวงแตก
ว่าเลิกเลิกใครแพทริกเนาะ
งงอะขำอะ ขำช็อตเมื่อกี้มากอะ พี่แนทก็คือหน้า
มันฆ่าใครไม่ต้องให้มันฆ่าใครเออ
โอเค เลิกใครฆ่าเปรมสุดา
จบไปไปก็ไอ้เหี้ย
โอ้ยมึงดูด่านสิ มึงดูด่านว่ะ
Zombie มันไม่เป็นสองตัววะ สิบคนแล้ว
มันต้องสิบเอ็ดไม่ใช่หรอ
เอาสิบเอ็ดหรอ
น่าจะมั้งไม่รู้อ่ะ
ให้อีบุ๋มมาเล่นดิ
ปั๊ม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 
ชุดอะขายไหม
โอ้ยข้างหลังอ่ะ
โอ้ยใครกรีดร้องข้างหลังกูโอเค เลิกเลิกเลิกเป็น เอฟ ซี ซูสีไทยเฮาโอเค
พี่ก้าว งงอ่ะพี่ก้าวใช้ speed อ่ะ
งงมึงเดือดคิกกูลงเหวเนาะ
ไม่ใช่เนาะตั้งใจให้ตกจาก
พักพักกูมีหลักฐานพักพัก
เออ เดี๋ยวเตะว้ายมือแดงของฉัน
แน่ทำไมเลือดมันน้อยจังอ่ะโอเค
นี่
งงอ่ะงงชายาจะแต้งแซมกูแล้ว จะแต้งแซมเคจะแต้งแซมเคเลิก
อะไร
ร้อนเนาะ
ชายาจะแต้งแซมกูแล้วอ่ะมึง
โอ้ยเขาใช้ speed เองเนาะ
โอ้ยกูจะเป็นเดอะแฟตเนาะ
ไม่ได้ตั้งใจอยากให้ตกเนาะ
โอ้ยเฮียมาก
งงอ่ะก็เขาจะตกกูอ่ะ
โอ้ยควาย
ตาย
มึงเจอไอ้แพทริกแยกกระสุนกูเหรอ มึงเลิกยิงกูก่อน กูยิงแพทริกหน่อยอ้ายโอเค
นี่คิวเย้
เลิกเนาะเลิกใช้แฮก
ต่อไปต่อไปเอาแบบที่มันตกตายไม่ได้ด้วย
อย่างเช่นคัตเติ้ล
ใหญ่
อย่างเช่นบิทูอ่ะตกตายไม่ได้
พี่ชอบไงแก่เลิก
เมจิกไงแก่เมจิกเปเปอร์แลนด์เนาะ
โอ้ยกระสุนอีควาย ไม่ต้องให้ก็ได้
พี วี ซี ก็ดีนะ พี วี ซี โอ้ยวานาบีเลิกเที่ยอีสัตว์
งงเอาด้านที่มันเป็นกีตาร์เนาะโอเค
โอ้ยด่านกีตาร์เหมือนเรา
โอ้ยเคกูแล้วกูวิ่งไปหามันทำไม มายาโอมากาเสะขอสัมผัสหน่อยอยากกินโอมากาเสะจังเลยเค
อุ้ยก็เดินผ่านคนนึง
เนาะ don't touch my hair don't touch my hair โอมากาเสะงงโอมากาเสะยิงกูได้ไงก่อนกูอยู่ในกำแพง กูเป็นไททันในกำแพงโอเคโอ้ยควายวาบโอเค
งงอ่ะ
พี่เก้าไปลุมพี่เก้าไปลุมพี่เก้ามันเหลือคนเดียวแล้ว
ตายหาแล้ว
งงมาแล้วกูตกอันดับเลยอีควายเลยอ่ะมันมันมันไม่มีกล่องอะเหรอโอเค
มีมี
มันเล่นเล่นมันมันเล่นสั้นไปเปล่ามันเลยไม่ไป
ไปไป
ไม่ปรับ
เวลามันมันไม่ถึงเวลาที่กำหนดไง
มึงอยากเล่น square mode อ่ะ
ว้าย
ก็จบกันไปแล้วนะกับ
รีบกำลังม่วนเลย